อันผู้น้อยเนี่ยเพราะอันอันกินนุ่มแหละอันท้องเสียนะเขาซื้อมาให้อยู่มาอนีินั่นผู้น้อยกินไม่ได้แต่ผู้เฒ่ากินได้ยี่บ่เป็นเพียงผู้คือนเมตู้นี่กินได้เพราะเมตู้นะกินน้ำนมฮะโดยเป็นเพียงเอาเย็นวายเย็นมาท้องเสียท้องยังคือเล็กน้อยนี่ยรดใเทียด้วยก็ท้องใหญ่เลยนี่กนได้แล้วกันเป็นไม้ไผ่ในนั้นไงเป็นเัียงโดยโดยุมเมต้นี่พวกกินแต่ยังนะเมตู้นี่บวกกินแต่ยังแนวกินนี่ กินแต่แมวไก่กวางมันกินหมดทีู่มมีบวกินแต่แมวเน้อมูมาใกล้ใกินมดกินมดเออแมวนี่บวกินบ่เออบวกคอยกินกบก็กินบ่แม่กินบ่แม่นบ่แม่นกบอันห้องเอฟเอฟเลยกบอันเพิ่นไทยไหมเอ็นแง่ไหนไหนกินบ่ดตอนนั้นโอ้ยบ่ได้กินแน่มันแข็งแป้นมายำฉันเนอะพี่น้อย่างไรผัวนี่ยไอ้ผัวขึ้นไหวดีเลยไอ้หนางอันนี้ บุบบับบุบบับชมเป็นสาวบ้านนอกนี่ได้พี่น้องเลยขึ้นต้นหมอกไฟมาเขาว่าขึ้นแต่ขึ้นแต่น้อยๆพูดนให้ฝนนี่ก็ต้นนี่พ่กฝนเดยขึ้นเอาหมอกไฟเป็นบ่ดละโดยเออพูดนะเห็นอยู่บ่เชาะนั่นน่ะจะวางจับดีๆเลยเนาะลายสร้างเป็นแท้นี่พี่น้องเอฟซีกันสิว่าอันนี้เด้อยันอันนี้เด้อพี่น้องเด้อรุ่มไม่ได้เห็นเพิ่นขึ้นไอ้เพิ่นขึ้นเองเพิ่อนพี่น้องเลยตัดภาพมาบ้านี่พุ่นระวังเด้อฝนเด้อ ได้แล้วได้แล้ว้ววดยเอาได้ตนน้นได้อีกล่ะตกแล้วป๋าอยู่พี่อยู่พี่พ,พี่น้องเอ้ยช,ชดจากต้นเลยได้นี่นะกูอ้โหอท่มาลืมฝ่าทู่ลึกกว่านี้หมดตายมองนี่โอ,โอ,โอ้โหสาวบ้านนอกอย่างที่ไหนสาวบ้านนอกคอยคิดเห็นแต่ต,ตัวคนคอยอยู่ อ่าปลาดุกพี่น้องเอ้แต่ทั้งน้อ,นองนำ้ำฝนเพิ่นจัดการให้เดีย๋ยวลุงสีมาอ่าเห็ดเนี่ยกินให้น้องเพิ่นมาหนึ่งสีอ่ามีเนื้อเสียบให้สายจอยกินไปเ้าเลยนะพี่น้องเง้ยเหมือนเนาะเอ้าวิีตุ้ยกระตุ้ยแบบนี้แหละพี่น้องเอ้อ้าน้องนำ้ำฝนทางนองาอ้องสายจอยเอาสบายดีเด้อไม่ตู้เด้ออยู่ดีมีแห้งดย อันผู้น้อยเนี่ยว่าอันอันกินนุ่มแหละอันท้องเสียนะเขาซื้อมาให้อยู่มื่อนี่นัน่นผู้น้อยกินมาได้เลยผู้เฒ่ากินได้ยี่บ่เป็นเพียงผู้นเป็นตู้นี่กินได้เพราะเม็ตู้นะกินน้ำนมฮันโดยเป็นเพียงเอายันวาอย่า,มา,ยามาท้องเสียท้องอยังคือเล็กน้อยนี่ก็ได้ละกันเป็นาๆๆนายภายในนะั<อ>้นไงเป็นยังขึ้นลูกยออเป็นตู้นี่บวกินแต่ยังนะเม็ตู้นี่บวกินแต่ยังแนวกินนี่ บวกินแต่แมวไก่ก็หันกินมดที่บุ้งบวกินแต่แมวเน้อมูมาใกล้กินมดกินมดเออแมวนี่บวกินบ่เออบวกเคยกินกบก็กินบ่แม่กินบ่แม่นบ่แม่นกบอันห้องเอฟเอฟไล้กบอันเพิ่งไทยไหมเอ้ยแง่ไหนไหนกินมาตอนนั้นวั่ได้กินแน่มันแข็งเป้นมายำฉันด้วยยำได้ไรแม่ก็ยำได้คือกันด้วย พอดีเขาซื้อนมมาให้บัตสิบมาให่ฝากคุณนิดน้อยนี่เนี่ยบาที่นี่เนี่ยเพิ่นกินมาได้เนาะอุ้ยเออพี่หน้าลูกอ่าน้องน้ำผลพี่น้องเงยอ่าอ่าอันป้าไปหันก่อนน่ะป้าหันก่อนอันนี้เนี่ยอันเจ้าไปเอานี่ไปผลไปมีข่าอยู่บนนังแม่นหัวข่านั่นล่ะหัวข่าหัวจริงไข่นะเดี๋ยวพี่น้องเงยสิลุงสีออนว่าอันนี้เห็นในตู้ก่อนนุ่มเห็นแล้วนะโอ้มีสีโป้คนไม่นี่นี่ย เออผู้เฒ่าว่าผู้เฒ่ากินได้พี่ชันว่าผู้เฒ่าโมทองโมเสียจอยตัวท่องเสียอยู่บ่จอยโมเป็นยังเน้อโตกวนาเน้กระเพาะแข็งแรงอยู่เอาไปตัวเอ้าอู้หสาธุโมต้องนุบเอาก็ได้เป็นตัวเลยเจ้ากินเองเน้อี่เน้อไม่ต้องให้ร้านกินเน้อร้านกินในท่องเสียพี่ชันว่าพี่น้หนุ่ยโดยเอ้าสบายดีเจ้าจอยเด้อมาอีกอีพี่หนึ่งพี่น้หนุ่ยกระชื่นกระเข้าวกระแนมไปน้องคนกินสามาเอา หัวคากอนพิงเนาะกับอันว่าหัวจริงไข่ฮะหาต้นหัวคาอ,อันนี้ตัวโมพปลูกปลูกออกัามากินอยู่เรื่อยปลูกกับมากินอยู่เรื่อยหมวยย่างเนกะจ่ดไปยังไงทางทีมงานเขามานี่ ลุงหมดขี้มากหมดอันปลาเพิ่นมันอันมาคาอยู่นี้แคมทางนี้พี่น้องเลยมาแล้วฮะ <c oughs> เออพอดีได้เลยชับเงินมาได้ลยได้แล้วเบิร์ตชับเงนกล่าวมาหัวจริงไขนนนน่น้ำเด้งเด้อหัวจริงไขน่น้ำเด้อ่ะพี่น้องเลยอ่าคลิปนี้กะอันนี้บ๊อบพลลุงขอญาตถามเนี่ยเจ้าเคยไปหลินน้ำเมย์เมย์เมย์เท่เจ้าอยู่บ่ละโดยเคยไปอยู่ไปเรื่อยอยู่บ่กะบ่ได้ไปเรื่อยไปอยู่โดนโดนเทือดโดย เออดุมันนีโเลยพี่น้องเลสองสาวนี่พี่รัำนีโลหมู่บ้านนี่คือเห็นทั้งคลิบโรเชียงเพิ่นเมืบองินให้บ่โดยเออเท่าไรด่ะแสนหนึ่งแสนหนึ่งโดยหนึ่งวันคนขยันพี่น้องเลยอ่าพี่น้องอันผู้ใหญ่จะดีเพิ่นก็โอ้ยลำรับเพต็มมาน้ำฝนกับจอยนี่เป็นพี่น้องกันบ่คือดุคือคือกันแทบประชันมาอันนี้เดี๋ยวเจ้าเห็นทุ่ก่เห็นมาแต่เนีงน้อยเพิ่นเวลาดีกว่านี้เลยโดย จะจะัก<ะ>กันตั้งแต่ยังน้อยเออคุณแม่กันแต่ยังน้อยก็เลยอ๋อเหรอจะคือคนที่มันอยู่ใกล้กันละวก็ต้องนำผลก็ะะออกไปอยู่ทางทงหน้าอ่าอีลาจอยกันอยู่เพื่อนช่วงนี้กับบริเกียร์ขเกียวน้มซ้ำหรอโดยอ๋อประจำการอยู่นี่เลยจอยเ,ยเอ้อเพราะว่าไปเกียกเก่ยวขอกีแนมกับขี้ขั้นตามหาได้พี่น้องกาอยู่ทงหมู่แต่ไปใกล้กับใครหรอกแต่กัน มันไกลหันตีพอแห้งอีกแหละเราพี่น้องลูกก็ต้องกลับสบายดขขีพี่น,น้องเบ็ดซุกซุกสุคนเด้อพี่น้องเด้อระวังให้ได้อกันขอโทษนะพี่น้องเดี๋ยวขออนุญาตกเดือดแล้วเฮ้ยเ,เดือดแล้วเดือดแล้วเดือดแล้วปลาขี้ปลาอยู่ปะยังฮะย่งตัวเดียวคันบอกเออแล้วแต่ตัวสิจัดการให้ตัวนี้นะอือตัีวิธีของเพื่อนนี่แหละพี่น้องเน้่ย อันนี้สีต้มปลาดุกเน้อพี่นเดื้อต้มปลาดุกนะจะผ้าใ่ก็ได้ผลให้ขยาเขย่ากันเนาะเอุ่งรีมาอ็เทนยังไงเอาผ้าตัดนี้นะเนอตัดห่างมันดูผ้าอยู่ใช่หรผ้าเหาอใช่เผ้าอยู่ใส่ผู้ผู้ผู้มู้ผู้ผู้่า้ต้นู้บู้ผุ้ผ้มู้ผู้ผู้ผู้้้ผู้ผู้ผู้้าว่าต้มปนจ เนาะต้มปนปนเหรเน,นาะจอยเนาะต้มปนเหาอพี่น้องเ,เอ้เพราะว่าสีแดงไม่ห็นเปตู้น้ำเงิน่ป็นตู้แล้วมาเมื่อกี้นี่เราบอกว่าเราบ่ามีเนื้อกินคือกันไม่นอพ่อ่อน้ำฝนเลยมีเนื้อกินมันเนื้อกินบ่มีเพื่อนมพนาพอดีแล้วลุงซื้อปลุกมา้วเสรหนึ่งพี่น้องป๋าต้องขันกินเบิดนี่กระพาะแห้งอีกเลยเขาสามคน <c oughs> พี่น้องเขาเชื่อว่ากินรับกินไหวอีกเลยเนาะต้มปนอา่าหอมาพริกอันนี้ใส่ เลยลแั้วนี่ละพอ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 ละจำนั่นแหละล่างเอาวะนี่าเห็ดคัตคิเน่ไรเห็ดคัตคิเน่มันบบแซ็บตัวอ่าตุู้้เฒ่าพคนหม้อกันเลยอ่าพอให้ลวกๆี่เห็ดยังพราะลวกๆี่มันยังแซ่บลูก,ลกโซ่สีมือเองเด้อเด้อี่น้องเดอ้อวันนี้เด้ออ่าเดี๋ยวสิต้มป,ป,ปลาลูกคนถุบๆกนอด้ะจอยเด้อลูกเด้เจ้าของเจ้าของสีถาปนอย่างเดียวนะวะง่ายลูกนี้ เพราะว่าย่างพี่น้องเพราะว่าดอกหมอนดินฟ้าทั้งอันว่าลุงไปเก็บมาน้องนำผลเก็บมาเพิ่มน้ำแน่เมื่อกี้นี่ชิดวกนะครับกับปนประดุกโอ้ยลุงว่าลุงลืมซื้อเนื้ลุงลืมซื้อเข่ามาได้จอยมีบัวเฮยด้วยเออข้ามือเอาก็ได้มันซุกมันยังก่อนใจเย็นๆใจเย็นๆอ่าอยู่เกอนก็มีอยู่ Bỏ ra lung này lưm sư mà gì rồi, đây phiên mà sư, lưm sư nhá, không bà? Rồi, rồi Mà mẹ nhanh đọc à. Thay đây ba Rồi, thay đây là thay đây Ừ Bởi sư tê ăn mà Cả tôm, khả nôm à, Đến lúc đến lội xong húa có đây là không đầu xe lại Đang làm, đang làm, muôn, muôn, muôn này Chìm tùm luôn Hết nháng lại này này ฮะยาเลยยาเลยเฮ้ยยาเลยโดยทีขึ้นได้ไใดมันอันนี้ปลานี่ยโดยทไปซอยเอาเฉพาะนะไปซอยมางขึ้นฟ้านะฝ้าอดีจอยเนื้อใดยุ่งแต่ขึ้นต้นต้นนะฮะขึ้นต้นมัลินใหม่ได้ยุ่งต้นตัวนั้นมนนี่มันสูงจะได้จอยเลยมันสูง่ายน้องมันสูงมันสูงจะเฮียนเสียงความเสียงมันสูงเดี๋ยวบอกไว้ดังผลตัวสีขึ้น เพราะว่า,าม,มันมันบ่นเห็นนะเฮ้ยเวลาตัวใหญ่เพราะว่าน้องเป็นคนตัวน้ยอ,นอ,ววนอยแน <c ười> ่ใช้มันอยู่ทั้งด้นบักดินฟ้าลนะโอ้ยอยู่ชุดผุดหนามันเป็นตาได้กินอยู่บ่ดเลยเฮ้ยได้กินอยู่ฮะได้กินอยู่ชุดโต้คยขึ้นประจำนะพี่น้องไงผุดหน้าไอ้ฝน,นขึ้นไหวดีอเลยนางอันนีน้ บุบบับบุบบับชมเป็นสาววันนอกนี่เด้พี่น้องเลยขึ้นต้นหมอกไฟไหมเขาว่าขึ้นแต่ขึ้นแต่น้อยๆเพื่อนไอ้ฝนนี่ก็ต้นนี่เพ่อนฝนเลยขึ้นดอกหมอกไฟเป็นบ่ดละโดยเออพื่อนะเห็นอยู่บ่เชาะนั่นน่ะจะวางจับดีๆเลยเนาะลายสร้างเป็นแท้ในพี่น้องเอฟซีก็เชืว่าอันนี้เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยวลุงไม่ได้เห็นเพิ่นขึ้นเพิ่นขึ้นเองเพิ่นเพิ่นชินแล้วว่าง่ายซะอูเอาเอาเป็นรับผิดชอบพั่งั้นดุงสิรับผิดชอบฝั่งนี้มาชิ้นี่นะ อันนี้แหละจุดกําเนิดกับไอ้จอยจุดกําเนิดพี่น้องแกหาไปหาใหม่มาอันว่าให้ฝนแบบดินบบบดินฟ้าป๋อเนาะจอยเนาะพักคิเมกเนาะจอยเนาะพักคิเมกมานึ่พี่น้องโดยโดยเดืดอ,อดุ้งอันว่าขออนุญาตอ่าอันนี้ก่อนหนะ่งเนาะล่างอ่าอันนี้ก่อนโดยไปใช้เกาะเราพักมิกนะเลยเออที่ใช้ละ โอ้โโดยโไปโอเคสิป่ะลงสีเทียมอันนี้ก่อนโดยโดยฝนเนอเด็นยุบวละโดยโดยอ้าพี่น้องเลยขาเบิ่งก่อนพี่ตงเลยตัดภาพมาบ้านี่พุ่นระวังเด้อยฝนเนอได้แล้วได้แล้วโดยเอาได้ต้นนี้อีกลหรตกแล้วปาอยู่พี่อยู่พี่พี่น้องเลยชดจากต้นเลยได้นี่นะโอ้โห มล,ลุกขึ้นมาตาไมมอ้พวกเนี่ยโอ้ยสาวบ้านนอกไอ้สิเลยสาวบ้านนอกค่อยคิดเห็นแต่ตัวตนคอยอยู่กับมันว่าเอื้อยตะก,กี้ใช่หละขึ้นต้นไม้นี่โ,โดยเอ,อสาสบายดีเด้อมาตาเนี่ยอันนี้นี่ฉุดลุงนี่ลุงมะ,มะเผาวได้ไหมมะพร้ามันสขี้โปรเซ็ปกินชดเลยมาลุกข้นฟ้าดเลยบ่อบบบ่๊อกินชดแห้งเส็ปเดี๋ยวสิพากินเบิเบ่งมื้อนี้ ปลาดุกปนทั้งน้องน้ำฝนผลิตการจัดการมาล่ามาลงมาล่างประดุกบาดที่นี่ประดุกมีมีอันว่าประโยชน์หลายอย่างนี่ทางอันว่าท้งน้องน้ำฝนนี่ใช้บัตรเต้าบัสขออนุญาตเราขึ้นสูงใช่ไหมครับพี่โอเคตอนนี้ก็หมอนปวดเบื่อเบื่อเมนเมนเมื่อกี้ไล่แล้วพักเมื่อกี้นี่มันยังไม่ทันได้ตายเวลาอ่ะยังดู Tháng, tháng, tháng. tài Tại Thu <laughs> rồi hả tài Nó tài lập tài lập, Hả? Ao lòng bưng. giờ nè lòng bây mà. Chị ta, chịu chưa? Ừ Đây, gì rồi Nào, mà mà ออกเหลือเพื่อนว่าให้อันน้ำมันเมือกพนอบเอาแม่นแม่นแม่นกระหลังประมาณจะสองหน้าหมดกันเลพวนา่ตอนนี้ไม่ต้องห่วงแล้วน้ำ,นำมีไส้แล้วสบายใจแล้วเพื่อนเลยนี่เดีไปหาตา้ในหัวขอนาะแม่นนีนน่ปลาดุกกับปลาดุกขอเจ้าบริหังยังใช่ไหมบ่ตายปลาดุกนาเลย<ม>ปลาดุกนา,กนาสื่อมาแต่นี่เมื่อกี้นี่ ครับตลาดบพราะอะอันถือได้ที่น้องต,ตัวน้อยชีคก์ได้เนี่เยเทถึงไมนะ่น่ะล่างไม่เออแซนนี่ไนงะลุงซื้อมานี่นยะคือว่า,วาขีดขีดนึงใครต้องทานดาแรงมาบันทึกเมื่อแต่คั้งเมบ้านบ่อเ่แพงขัดปลาดุกนะแม่ยปลาดุกอันนี้แพงปลาดุกนานปลาดุกขัดปลาดุกพันเนี่ยบ่บต่บต้องห่วงกนะันถือโมแพงนั่นนะตัวใหญ่ตัวใหญ่แต่ว่าเ้ากินเนี่ยมันมันต่างกันหลายมันอยากกินแห้ง มันกุย๋ยบอกไงมันมันกินหัวอาหารเนี่ยมันหัวอาหารจค่เขาจค่เพิ่นเอาอยังใส่แน่จค่เอาอยังอันนี้แน่ไนะมันก็เลยกุย๋ยเม่ตู้แล้วมาเมื่อกี้แล้วกลับมามีเนื้อกินแล้วบบ่ะบแบ่งแผงเม่ตู้น้ำเนยต้มใบลายโดดว่ะตอนแรกว่าซีต้มส้มได้ตอนแรกคิดไปคิดมาโดดต้อางหมาักกินฟ้ากับมีอันนี้กับมีก็เลยว่าสิป้นบาท พอละพี่น้องเลยมาตัป้ำเบอ่อพ้องขอสต็อกคลิปไว้ก่อนพี่น้องเลยเดียวนี้นะเอาพี่น้องเยมิเตเรียบร้อยวันที่นีมิเตามันสุกเดี๋ยวช่ปนให้พี่น้องกินบาง้าล่างก็ซื้อได้หลาด้วได้งงมาคิวโมคิวเจ้าเชื่อเขาได้ถาท่ายกินถ่าชิมเมืองเชื่อลุงนะคักอันนี้พี่น้องเยเะ คุณท uh, ั้งทั้งบัต้ารายๆเนาะจะน้อยจะน้อยพี่น้องเลยทางนั้นว่าน้องนี่เพิ่นไปที่ไหนเลยตามบับัไปเอาพักเมกพักเมกทั้งเมกแมนล่างๆเลยก็เอาไว้เลวมาเขาเขาเขาเผาเนี่สูบกินสดไม่ได้เลยหมากินฟ้าคันดอกมันเขาต้องลวกแต่ว่าได้ยิงเยอะถ้าพอเรา้าว่ากินแบบนี้นะมันสีหว่ากลัวเผาแมนมันแซ่บกูการลายเท่า ว่าเล่น,นสำหรับก,กู้มกักนูกู้กินขมมาได้ก็โยมนม่ไมเลยวตา้าเลย่น,นเผาม่นสิคมกว่าบา่บ่เผาเานี่ยมันดูซามันสินีกว่าโดยอ่นั่นแหละหหล่างเอาเอาหาน้าล่างนั่นแหละโดย,โดยทางบกทางนอ้กัมาเลย <laughs> มีผักบัวบเหรบผมีบ่ผมมีผักบัวเนาะ่มีแตผักเคิมเหิมเปรหอมเปรโอเคได้ฉันไม่เอาแล้วเอาสบายดีเด้อหัวเบียดเด้อโดยๆดเมนนเป็นดงเขาดงบักยางเน่คนนี้วันทู่บ้านดงบักยางเมนอ๋อจะเข้าไปลงไปเบิ่งนู่นก็เล่นห้องยิ่งเส้เนาะเนาะจอยเนาะทำรูมเนาะบนเตีงลูกน้ำเลยเมนเล่นห้องยิ่งหดอยู่ เพราะว่าเป็นดงเป็นไฮน่าเวนบอลดวงมันเป็นป้าเป็นดงนี่แหละเออแม่ขึ้นนาเออเฮ้ยห่าันไปเอาไว่าชผักกาดูนผัาดดื้อผักกาดทุนวะเออโดยโดุณสาวจอยป้าผักขมิ้พี่น้องเลยเอาต้นเลยนะเบิ่งแถวงามมีโลเนาะผักเม็้บ้านนี่หาเนื้อยากได้กินตั้งง่ายดีือไม่ใจใจเลยพักบัวหัวหอมมีบ่ไย บมีเออผักบมีผักบัวบมีปตบตา้พวกนี้ามาเป็นต้นเลยบ่ที่นี่อา,อา <c oughs> ถ้ากิขนข้าวก้นนำน้ำกันก่อนเบตาได้กินนะาขาวเศร้ามาก้บ่อเออถ้ากินน้ำกันนี่แหละเอาแกร้งวนกั้กนันจอยเขาเสียยังให้ใส่สมเฮ้ยมาข้ามบ่ เอาส้มอันนั้นไปไหนบ่ส้มยังเฮ้ยส้มพอดีพอดีได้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 แมนละแมนละส้มพอดีมีละพี่น้องเลยเอาพักเลยบ่โดยนี่ละนี่ละอ่ะอ่าชิดกับเข่าอันเดนว่ามาถวายเมนตู้ก่อนมาดิเมนตู้เฮ้ยถากินเนอะมาสีแซ่ดจำได้เนอะเมนตู้หัวพี่น้องเลยเอาเอาหน่อดมันเอายอดมันโดย พี่น้องเอฟซีก็ยังวาอยู่ยังเซลลุงอยู่ว่าโอ้ยบ้านนี้เลยสาวฝุ่นก็สาวจอยสีเอ็นว่าตุ้ยไปสันว่าพ่อลุงเท่าไรมีเฮ็ดแต่กับข้าวกับน้ำให้น้องเพิ่นกินเพิ่นว่าเอ้าพี่น้องเลยคนเฮาถ้ากินต้องอยากเลยผสมๆหนึงแล้วล่ะเนาะเอาใส่อีกใส่อีกอะใส่อีกบ่หน้อพ่อพ่อที่ผสมเหรอพ่อนั่งไปไปผสมละเบิ่งละคือสิคักเติบอยู่ดอก

ผลในกาบโบนิมี่ได้พี่น้องไอ้นามใส่ซอยกันเรียกมิล่าเป็นกบบรบโบนีน้นามด้วยกันตาพี่กำลังเล็ดผักมืกอยู่ตอ๋ <c oughs> <c oughs> ออันหนามาเลยหัวใส่กันว่าจะมพี่น้อ,อ,แบบองแอ่าเสพแบบนี้เลยใช้แบบนี้เลยล่ะใช้แบบนี้เลย ไปโนเออพิดใบบาทที่นี่อ๋อาะเอาพีนวะขาต้มเต็มเลยฮ่าโตเด็ดพักแล้วเนยอา่า เข่าไปยังอยู่เฮือนผุนมิเตว่าลุงสิเข่าไปเอาก็ได้เด้อจอยได้เฉลยเข่าเด้อแต่ทั้งพี่น้องเพิร์มานว่าอ่านี่ทั้งโบต้าพี่น้องโบต้าทั้งอันโบเวียดเป็นเข่ามาเลยอันนี้ยันา่าเฉลยไปเด้ยันผุนเอาเสียงเลยนี่แต่ว่าลุงอ่าสิเข่าไปเอาเข่าเป็นบาจอยน้ำป,ปุตุวะอ,อยู่เฮือน,นอันบ่โดยโดยต้องจอยเพินเ่นไปเอาติฟเข่ามาเพาะเช่นว่าฮะ,ฮะ à, 2 tip nữa đấy, hey, potu đấy cả, phần bèn, phần bèn, hoặc là, à, thằng kia cái chùm phơi say con, dừng đấy, nó, này à, nhiều, ah. เดี๋ยวงี้ยจีนอยูลุงสิมาอันนี้บบบผ้าเฮ็ดเกลือจอยแล้วเดี๋ยวลุงเฮ็ดเองเนอะเดี๋ยว mm hmm. ลุงจน,นว่าอ่าสีปนประดุกพี่น้องเลยสีโซ,ซ่สีมือบางคนมันจะว่าลืมแล้วยไวจักตั้งแต่ข้าวเป็นเสพตั้งแต่ยุงเทพโอ้ชิโม่เนี้จะว่าปูปูปลาปลาไปแลาา mm hmm. ้ไว้จักอ้ามีตู้อีเมะแล้วนอนถากินอยู่ mm hmm. <laughs> เอาลุงเบิรงกันแไระบอกกับปูเถ่าเนะ <c oughs> ววาะเไรบอกคำใดมันต้องค้ำแน่นนะพี่น้องกรยปูเถ่าเนยอ่า อย่าให้เพิ่นจมใครเพิ่นจมเลยโอ้ยอาบาปกินหัวเลยเนาะจอยเนาะน้องเพิ่นกันนี่พี่น้องเนาะนี่แต่ว่าลุงไปประตูอยู่เฮือนอยู่ว่าจอยอยู่อยู่เนาะเอาเอาโอเคชนาะสบายดีพี่น้องเนี่ยเด้อจอยเด้ออันว่าทั้งสะพนลุงไปอันเอาเข่าก่อนพี่น้องเลยเอ้าเนาชนะหรับคลิปนี้ก็นี่แหละพี่นเนื้อสื่อแนวอ่า มาเห็นเห็นน้องจอยกินน้องกับพนมาท่านกินข้าวเ้าลุงหูอยู่แล่าว่าทางน้องจอยมาท่านกินข้าวเพราะว่าทางทีมงานมาแต่เ้าเนาะพี่น้องเอ้าอันนี้กับเรื่องเสาพี่น้องทางบัยงเพป็นสื่อมาเนาะพี่น้องเนาะทางพุ่นกับทางบล็อกมาสดชื่นหอนโอ้โหว่าจักรก่อนพี่น้องเลยโอ้เราเป็าทางพุ่นกับทางเสาวไร่ผ้าเลาะสาวนวลพี่น้องเนาะ อ่าเพิ่เขามาอ่าพี่น้องค์ลายขู่ลายคุ้นเขามาเสมอนี่กันเนาะโอเคพี่น้องเาาาาาามมอนาะขอบุญขอบุณไดลายอยู่ดีมีแห้งอย่าเจ็บอย่าจนเ้อพีน้องเด้อลำลำไปรวยพีน้องสำหรับคลิปนี้ลุงไปแล้วพี่น้องค์บายบายสบายดีเด้อพี่น้องเด้ออ